ในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ก็มีชาวไทยใหญ่บางส่วนในกรุงเทพมหานครที่ไม่มีโอกาสกลับบ้านนะคะ แต่ว่าพวกเขาก็ยังมีกิจกรรมที่ได้รวมตัวกันสังสรรค์ค่ะ กับงานคอนเสิร์ตการกุศลชาวไตแบบนี้นะคะ อย่างการแสดงที่เราได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นคอนเสิร์ตค่ะของศิลปินสมัครเล่นชื่อวงแหงมดนะคะ วงนี้เกิดจากการรวมกันของชาวไทยใหญ่ในกรุงเทพมหานครค่ะใกล้ผู้ชมได้สนุกสนานกันนะคะ ก่อนที่จะได้ชมคอนเสิร์ตของศิลปินมืออาชีพ ที่พวกเขาบอกนะคะว่ากว่าจะได้ชมคอนเสิร์ตของศิลปินเหล่านี้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มาลัยแทนใจจากชาวไทยใหญ่มอบให้ศิลปินคนโปรดจายหานแรงที่เดินทางมาแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกในกรุงเทพเปิดโอกาสให้แฟนเพลงได้ใกล้ชิดถึงบนเวทีแม้ไม่ได้กลับบ้านในวันหยุดยาวเพราะติดขัดด้วยระยะทางและค่าใช้จ่ายแต่การได้ชมการแสดงของศิลปินจากถิ่นเดียวกันในภาษาที่คุ้นเคยก็ช่วยให้อุ่นใจคลายคิดถึงบ้านได้ไม่น้อย
มันเหมือนกับไปอยู่ที่บ้านนะครับ คือนักนักนักร้องระระดับนี้มาแล้วก็ คือสนุกมากเลยครับ
ชอบเขามานานแล้วรู้ป่ะเขาดังขนาดไหนอะเล่าให้ฟังนิดนึงเอาความดังเขาหน่อย
ก็คือถ้าถ้าอยู่ราชฉานนะครับ ดังดังแบบระ ระระดับต้นๆของราชฉานนะครับ
คือไม่ยากที่จะเห็นใกล้ๆกันอย่างนี้เลยเนาะ
ยากครับ เพราะ ผมผมยังไม่เคยเข้าใกล้ขนาดนี้เลยครับ
ทางนี้คนไทยใหญ่ก็ รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็สามัคคีกันด้วยนะครับ มาเห็นที่นี่ก็ประเพณีหรือว่าวัฒนธรรม ก็ยังคงรักษาไว้นะครับ
วันชาติไตเข้าและออกพรรษาและเทศกาลสงกรานต์เป็นสี่ช่วงเวลาสำคัญที่ชาวไทยใหญ่นิยมกลับบ้านเพื่อร่วมงานบุญและใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแต่สำหรับบางคนกว่าจะได้กลับบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องเก็บออมเงินจำนวนไม่น้อยเพื่อเป็นค่าเดินทางหลายปีแล้วที่ชาวไทยใหญ่ส่วนหนึ่งไม่ได้กลับบ้านที่พม่าการได้มาร่วมกิจกรรมซึ่งจัดขึ้นเพียงปีละไม่กี่ครั้งจะเป็นงานที่หลายคนรอคอยไม่เพียงสนุกสนานตามวิถีไทยใหญ่หากการได้อวดศิลปะการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ชาติพันธุ์ก็ยังความภูมิใจไม่น้อย
ก็เห็น คนมันเยอะครับ เรา ทำงานนานๆจะได้เจอกันใช่ไหมเรามาซ้อมเหนื่อย ถ้าเราได้มาเยอะเรามาเต้นเห็นคนมาดูเราเยอะอย่างเงี้ยเรามีความสุขครับ เราซ้อมมันไม่เสียเวลามันเห็นคนชอบ ก็เลยมีความสุขครับ
คนที่ไม่ได้กลับบ้านส่วนมากจะทำงานแล้วก็ส่งเงินกลับบ้าน แล้วก็หนีภัยสงคราม ซึ่งบางทีเราอาจจะเห็นว่ามันสงบแล้วหลังจากการเจรจากัน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็ยังมีการยิงกันอยู่นะครับ มีการยิงกันแล้วก็เกณฑ์ลูกหาบ ก็ยังมีอยู่ก็จริง ๆ แล้ว มีคนอพยพเข้ามาไทยเยอะมากเลยนะครับ
ใน ย้ำเตือนพี่น้องที่อยู่ไกลบ้านและอาศัยต่างถิ่นให้รักและไม่ลืมวัฒนธรรมประเพณี คือเนื้อหาคำร้องที่ศิลปินดังจายหานแรงส่งผ่านถึงชาวไทยใหญ่ในบทเพลงปิงทุงเฮาพร้อมกับอีกหลายบทเพลงที่ถ่ายทอดวิถีบ้านเกิด แม้เป็นช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เติมความสุขให้คนไกลบ้านได้คลายคิดถึงญาติพี่น้องและถิ่นที่จากมาการดายมุนเรือง ThaiPBS รายงาน
ย้ำเมื่อ